สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้ามากลางเกมอีกแล้วนะครับสามตาติดต่อกันแล้วนะครับ แต่ยังดีนะครับเรามีแอดโหดอยู่ ฝั่งนั้นก็มีแท้งนะทางเราไม่มีเลยนะครับ ต้องแซดแล้วแซดแล้วแล้วก็หายตัวนะครับแซดแล้วหายตัว เป็นวิชาที่ โอ้โหคนนิยมกันมากเลยกินเกียร์นะฮะ ตายตายฝัดได้ช่วยเหลือยังดี โอ้โห อือหือ อือหือ บอกเลยนะครับว่าเล่นแอดไม่เป็นนะครับ เจออย่างนี้ไปผมก็ไม่รู้จะทำยังไงละ แซดอย่างนี้ต้องแซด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 อือหือแซด เฮ้ยเห็นแบบแบบ โอ้ยล่วง โอ้โหนึกว่าจะยิงไม่โดน อ้อแน่แน่แน่ไอ้สัตว์โอ้ยหลับ โอ้แซดแซดโดนไหมวะโดนด้วยวะ ได้ช่วยเหลือไปนะครับ อุ้ยหลบหลบธนูเต็มหัวอย่ามาใกล้ อืม ล่อหมาป่าปะวะ หมาป่าเมืองเถื่อนนะครับ ต้องแซดแล้วแซดแซด ตายไปแล้วนะครับ อยู่ไหนจ้าแม่คนดีของพี่ อืม เปิด อือยิงโคตรแม่นเลย อุ้ยโดนโดนโดนอยู่ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มาดิออกมาดิออกมาดิ เฮ้ยผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะมีเสียงรบกวนหรือไมค์ช็อตหรือเปล่านะมันหลายคลิปแล้วนะที่ผมมา เปิดดูนะแม่งไมค์ช็อตนะไม่รู้เป็นหาอะไรพอมัน แต่มันก็ยังดีนะมันช็อตแป๊บเดียวแล้วมันก็หายนะมันไม่ช็อตแบบยาวๆเหมือนคลิปแต่ก่อน ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะครับกำลังหาวิธีแก้อยู่ driver นี่ก็ลงลงแล้วนะครับมันก็เป็นเหมือนเดิม แม่งไม่เปลี่ยนแปลงหาเลยน่าจะผมว่าเป็นที่ jumper อะตรงตัวที่เสียบมากกว่า โอ้มันยังได้เว้ยโอ้โหสิบสามตายแปดอ่ะคิดดูค่า มันแอบหล่อยแน่เลยนะผมผมดูก็รู้นะ เราจะไปหล่อยมันนะครับนี่วิธีเกียร์ในสัตว์ อืม นินจากระโดดขย่มอามามาดิมาดิสัตว์มาดิมาดิโอ้โห มีดหมาป่าฟันไม่กี่ทีก็ตายแล้วฮะจริงๆ อืม เอาใจก็ได้เข้ามาดิวะ นี่ไปดิอู้ยชิบหาย แต่ละคน ไม่ให้ผมมีที่ยืนในสังคมเลย ไปไหนแฟดแฟด อยู่ไหนอืม ขนาดมีดยาวนะยังฟันไม่เข้าเลย ปล่อยมันชนะเถอะแม่งยื้อกันไปยื้อกันมาแม่งไม่หนุกเลย เดี๋ยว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 ต้องมาแบบ เล็งๆทางนี้หน่อย อ้าวเดินสวนกันแชปไอสัตว์แลกกันไปดิ เออ แลกกันไปดิตายทั้งคู่นะ <laughs> ผัดกันตายว่ะ อืม แซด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  ถอยกลับมาก่อนถอยโอ้ตาย อือหือรู้งี้น่าทำให้แม่งตายตายไปก่อน ต้องไล่เก็บทีละตัว รู้ดี อืม ไม่ได้แอมกูหรอกจะบอกให้ ละลาละลาละลา โอ้ย เอาเรื่องว่ะ โดนนัดหนึ่ง อืม โอ้ดีมากเลยใครแม่งวางถังตรงนี้วะขอบใจมากซาร่า เดี๋ยวยิงให้ล่วงเลยไอสัตว์ยิงไม่โดนสักนัดถอยกลับก่อนถอยกลับก่อน โอ้แพ้ ไม่เป็นไร ผมชอบนะเว้ยเวลาเล่นเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เข้ามาแล้วคนมันกดปุ๊บแป๊บเดียวเข้าห้องนะแม่งเข้ามากลางเกมสองรอบแล้วนะครับ ตามเมื่อกี้เนื้อก็ตานี้นะครับโอ้โห ให้ตายเถอะซาร่า แต่ผมชอบนะเล่นตัวนี้ไม่ค่อยมีใครทักนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักไงอ่ามันดีแค่ตรงนี้อย่างเดียวละ เล่นตัวหมอนี่เข้าไม่ถึงกี่วีนะแม่งคนทักมาเพียบเลยนะพี่เล่นทีไหมพี่ผมเล่นด้วยคนพี่ผมเล่นด้วยได้ไหม ทำไมต้องถามว่าเล่นด้วยได้ไหมมันก็เล่นได้อยู่แล้วแหละเออผมไม่ใช่ผู้วิเศษหน่อยแบบว่า ต้องทำเรื่องก่อนนะถึงค่อยเล่นกับกูได้นะอะไรอย่างงี้นะมันไม่ใช่นะเอออยากเล่นก็ทักมาครับบอกว่าเล่นด้วยครับแค่นั้นเองไม่ต้องบอกว่าพี่เล่นด้วยได้ไหมครับผมอยากเล่นกับพี่อะไรอย่างงี้ไม่ต้องอะไรมาแนวนี้นะครับ แซดอย่างงี้ต้องแซดแซดไม่โดน โอ้โห ต้องฝึกแซดมาใหม่นะฮะ ใจจริงแจ็คเลยนะฮะ บางครั้งผมออนก็จริงแต่ผมไม่ได้ตอบ มันก็มีหลายสาเหตุนะครับ แรกๆก็คือไม่อยู่หน้าคอมนะครับอ่าอย่างที่สองก็อยู่แต่ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างงี้นะหาอะไรทำดูหนังเล่นเฟซอะไรอย่างงี้ดูหนังเอ็กเอ้ยไม่ใช่นะครับโอ้โหแม่งสัตว์ <laughs> เนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบพูดไม่คิดอ่าแต่สุดท้ายฉันเองนี่แหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตร้องเพลงเฉยเลยสัตว์ ไม่ใช่นะคนเราพูดไม่คิดกันนะฮะ เมื่อกี้นี้พูดเล่นๆนะเว้ยอย่าคิดจริงจังนะครับผมไม่ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นเออ เออผมเป็นคนโรคจิตนะฮะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวหาว่าตัวเองเฉย <laughs> หยอกหยอกอุ้ยแม่งแฟดมาโอ้โหจับเลยกู แหมขาไม่ฝันรู้รู้เหรอกูพูดอะไรอะฮะ <laughs> มาคงมาขำ อืมอืมอุ้ยนิดเดียวเอง ล่วงไปดิ ลุยไม่โดน เฮ้ย ถอยก่อน แต่ดิ้นแจ็คเลยนะฮะ ก็ตามนั้นนะผมไม่ค่อยอยู่หน้าคอมส่วนมากจะดูหนังอะเออออนทิ้งไว้เพื่อเอารางวัลนะครับออนไลน์อะไรอย่างงี้นะ อืมแม่นจริงๆเลยแม่สาวน้อย เฮ้ยแซดแซดไบโอไบโอสัตว์ไม่กลัว ได้นะอ๋อ เราจะไม่ไปยิงมันนะครับเดี๋ยวเลือดมันเต็ม เฮ้ยจะบังทำหอยอะไรเนี่ย อ้าวล่วง เออยืนบังทำหายก็ไม่รู้นะครับ ต้องแฟดแล้วแฟดแฟดแฟด เฉาะเฉาะเฉาะ ตายยอมตาย เพราะว่าไม่รอดอยู่แล้วนะครับ อืม แฟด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 อุ้ยนิดเดียวเอง โอ้โหแม่งเพิ่มเลือดว่ะ ควรควรควรนะสัตว์ควรแล้วควรแล้วควรแล้วไปไหนแล้ววะ อืม อืม บอกตามตรงว่าผมเล่นแอดไม่เก่งนะครับขอบอกเลย โอ้ย ตอนนั้นต้องผ่านกูไปถึงไหนวะไอ้สัตว์ น่ะ ตายตอนจบดูดิดูทำดิโอ้โหให้ตายเถอะซาร่า จันนี่แจ็ค อืม ไม่เล่นนานแล้วนะครับเล่นไม่เป็นเลยนะอุ้ยแหลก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  โอ้โหติดพิษไปเด มาเกิดตรงไหนเกิดจะตายหนเดียว นักสู้พันอวตารนะครับขอลุยเดี่ยวสร้างตามนาน <laughs> นักสู้ดาวอวตารนี่แหละ <laughs> โอ้ย กะว่าจะแต่งใหม่สักหน่อยแม่งไม่ไม่เข้าเลยนะฮะไม่ร้องดีกว่า อ่าห้าม โอ้นวลนอนปอถอดในถอดใบไว้พี่ <laughs> ไอ้แต่ละเพลงโคตรจังไรนะเดี๋ยวนี้แม่งผมนี่แบบ ชักจะเป็นคนละคนนะฮะจากใสๆนี่จะเป็นมวลหมอนะครับเทาๆนะ ดีนะยังไม่ดำมืดนะครับเทาๆอยู่นะจุดนี้ เฮ้ยเฮ้ยธงชักแล้วว่ะ อืม โอ้ย ไม่น่ารีบยิงเลยให้มันรู้ตัวก่อน อะไรอะไร โอ้โหโอ้โห เอ้ยนิดเดียวเอง อ่ามีเพิ่มเลือดไอ้สัตว์ว่าจะอีโม <laughs> ดูท่าเพิ่มเลือดแม่งเดี๋ยวโคตรฮาเลยสัตว์ ชวบแซดแซด เฮ้ยเราได้อยู่นะเฮ้ยเราแพ้ว่ะโอ้โหแพ้อีกแล้ว อะไรวะ ดีนะกูไม่เอาตัวหลักมาเล่นนะครับแม่งไม่งั้นแพ้รวดรวดเลยนะ <laughs> หลับเฉย เฮ้ยแอดจะมาสู้อะไรกับผม เฮ้ยแอดมันอยู่นั่นก็มีว่ะ อืม ยิงไม่โดน อุ้ยหลับ อืมสไนบอสด้วย เออ โอเคครับนี่ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับจะ อี พี สองร้อยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือจะมีอะไรเข้ามาก็สามารถติดตามชมได้ที่ Channel Y O D S A P O N หรือติดตามได้ที่ Facebook นะครับด้านล่างใต้ description ใครที่จะสนับสนุนผมนะครับช่องผมอะก็สามารถโดเนทมันเข้ามาได้นะครับผมยินดีเสมอนะครับ เหมือนแบบเรียกไถ่ตังค์เรียกไถ่เงินเลยนะครับ <laughs> คนละยี่สิบบาทสิบบาทห้าบาทอะไรก็ได้ครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับระวังลื่นถ้ามาเร็วนะฮะ เฮ้ยระวังลื่นถ้าสดจัดเดี๋ยวเออมาเร็วเฉยนะฮะ โอเค ก็ขอขอบคุณนะนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็มาโดเนมผมมาติดตามมาอะไร คลิปออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับไม่มีหยุดยั้งหรือพักผ่อนนะครับนอกจากผมไม่สบายหรือมีธุระอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพมาในที่นี้ผิดพลาดประการใดขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชม อี พี ที่สองร้อยนะครับจะมีอะไรเด็ดหรือเข้ามาใหม่ติดตามเลยนะครับกดเลยนะครับ Subscribe ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับบายไปละ